ไหนอ่ะในที่ป่า
เอาระบบสืบพันธุ์ก่อนนะ
โอเคครับ ขอ
อ๋อนี่เรา
ระบบขับถ่ายกับสืบพันธุ์เพิ่มนะครับ
ไอ้นี้อุ้ยช้านะ
ของเพศผู้ครับ
ไอ้นี้ข้างนอกนี้ก็จะเรียกว่า renal cortex ใช่ไหมแล้วก็
Renal cortex
Cortex
ชั้นนี้ก็ medulla แล้วไอ้ติ่งนี้ก็คือ renal
Papillae
papillae papilla แล้ว
ก็ไอร่อง
เหมือนกับเพศหญิงเลยนะ
นั่นก็เป็น
จะมีร่อง
เพศเมียเพศเมีย
Hilus
Hilus แล้วก็จะมีกรวยใช่ไหมตรงนี้
hilus ใช่กรวยไต
pelvis renal pelvis
pelvic renal pelvic แล้วก็ยาวสู่เป็น
อันนี้ทั้งหน่วยเรียกว่าอะไร
ureter ไตอะ
อะไรอ่ะ kidney ไง
โอ้โห
นี่
ทำไมอ่ะ เรียก kidney
เจ๊กลางครับ <laughs> เป็นคนถามเอง
แล้วก็จะออก
ใช่ใช่
คำถามเด็ดอะไร
มาทางอันนี้
อ่า
ก็ไป
Ureter
Ureter แล้วก็ไป
ureter ก็จะไปที่
เปิด urinary bladder ก็ออก
urinary bladder แล้วก็ urethra
อันนั้นน่ะที่เหลืองๆนั่น
urethra
ใช่
เหรอ
ก็จะออก penis ก็ฉี่ออกมา
แล้ว ก็ออกเป็นน้ำฉี่ออกมาใช่แล้วไอ
จบแล้วกับชาย
penis มีที่ตัดไหม
เออ
penis ที่ตัดอ่ะ
อันนี้ตัดแล้ว
ตัดจากนี้เออไอ
มันจะมีที่เป็นช่องนั่นมัน
ที่เป็นช่องนั้นก็จะเป็น penis urethra
อะไรแล้ววะ เป็นนิ
urethra เออแล้วก็ที่
ที่เป็นฟอง ที่มีเหมือนฟอง
มันจะมี
เป็นฟองน้ำ
น้ำหรือรอบๆ
เออใช่
spongiosum
เรียกว่า corpus spon
Spongiosum
ในอธิบาย
Corpus
สปอง
หน่อย
Corpus spongiosum
เลย
ถูกแล้วแหละ
แล้วด้านบนนั้น corpus อะไร
แล้วก็ที่ว่า
corpus
ติดกับ cartilage นั้นพวกกระดูกอันก็คือเรียก
Cavernosum
cavernosum เออนั่นแหละ
Cavernosum
อันไหนแล้วนะเชี้
อันนี้ที่มันเป็นกระดูกอยู่ด้าน
คอปัด
dorsal เรียกอะไรกระดูกอ่อน
Corpus cavernosum
ใช่
Corpus cavernosum
cavernosum ใช่
แล้วก็มันจะมีช่องเรียกว่า penis urethra ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีกล้ามเนื้อที่เป็นฟองน้ำล้อมรอบช่องนี้อยู่เรียกว่า
ใช่ corpus spongiosum
Corpus spongiosum
เป็นฟองน้ำ spongiosum
ใช่ จบ เพศผู้
จบแล้ว อ๋อระบบสืบพันธุ์นะระบบขับถ่ายเสร็จแล้วเพศผู้นะ
อ๋อนู่นไง
นี่เลยเดี๋ยวชี้ให้ นี่ใช่ไหม
ทั้งอันเรียกว่า
อันนี้อะไร
testis
Testis ครับ
testis
หรือว่าทั้งอันหรือว่า
Scrotum Scrotum เป็น
ถุงอัณฑะไง
ถุงอัณฑะถุงอัณฑะ
ถ้าถุงมันถ้าถุงอันดับ scrotum
อ่า
แต่ว่า
จะเป็น testis
แล้วก็พอผ่าเข้าไปใช่ไหมอ๋อ
พอเราผ่า scrotum ใช่ไหมมันก็จะมีเยื่อที่ยึด scrotum กับ testis เรียกว่า
glomerulus
Gubernaculum
Gubernaculum
Gubernaculum ใช่
แล้วก็ออกมาใช่ไหม
เราไล่จากนี้ไป
ทีนี้มันก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์ใน testis ใช่ไหมอ่ะมันจะมีส่วนที่แนบกับ testis ยาวลงไปมันจะเรียกว่า epidermis
Epididymis
มันก็จะมี3ส่วน ถ้าส่วนด้านบนใช่ไหมก็จะเป็น caput epididymis แล้วก็ย่อลงมา
คา Corpus
corpus แล้วก็จะเป็น caudal
Caudal caudal
ทีนี้พอ caudal epididymis ใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็น vas deferens ทีนี้มันจะมีเส้นเลือดอีกสองเส้น ก็คือ spermatic artery กับ spermatic vein
ใช่
มันก็จะมารวมกับ vas deferens กลายเป็น 3 ส่วนใช่ไหมเขาก็จะรวมเรียกว่า
spermatic cord
spermatic cord
ซึ่งจะจัดอยู่
มันก็จะอยู่ ในช่องที่เรียกว่า
inguinal canal inguinal canal
inguinal canal
เออ นั่นแหละ
แล้วมันก็จะมาเปิดตรงแถวแถว urinary bladder
Urethra inguinal เข้าไป urethra
แล้วมันก็จะมาตรง urethra แล้วก็ออกทาง penis
ใช่แล้ว โทค่ะ โอเค จบ
ขอบคุณมากครับสุภาพผู้บรรยายมาวันนี้นะฮะ
มีอะไรนะ
คนึงนิดวายโยครับ
อะไรอีก
<laughs> ด้วยกัน
อะไรอีก ใช่ใช่ มันแฟบแล้ว
อันไหนนั่นเหรอ
จบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ